วันนี้ปากกาควอนตัมและพี่แจนมาแชร์ trick จดโน้ตในห้องเรียนยังไงให้ทันครูเลคเชอร์แบบปังๆ สอบผ่านแน่นอน trick แรกให้อ่านหนังสือก่อนเรียนเพราะจะทำให้เราคุ้นเคยกับเนื้อหามาก่อน และรู้ว่าตรงไหนสำคัญของบทที่เรากำลังจะเรียน trick ที่ 2 ให้นั่งหน้าห้องจะได้ตั้งใจฟังได้อย่างเต็มที่และจดได้อย่างมีประสิทธิภาพ อย่าลืมสังเกตกริยาท่าทางของครูด้วยนะเพื่อดูว่าตรงไหนที่ครูเน้นจะได้จดถูก trick ที่ 3 ให้ฟังก่อนจดการเป็นผู้ฟังที่ดีจะทำให้รู้ว่าอะไรคือใจความสำคัญของบทนี้ประโยคคำใบ้ที่ว่าสิ่งสำคัญหรือผลกระทบสาเหตุนี้ทำให้เกิดคุณครูพูดประโยคเหล่านี้ให้รีบจดเลยนะคะอาจออกสอบได้ที่
จด อ่าน คือ เกิด เพราะ ทริค
4 ให้จดแบบ Cornell Note แรกให้จดชื่อบทใจความหลักใจความสำคัญและคำถามที่เราสงสัยที่จะได้ถามครูท้ายที่
เพื่อที่ คาบ
2 ให้เราจดรายละเอียดต่างๆ ว่าใครทำอะไรที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ในสิ่งที่ครูเขียนลงบนกระดานสามารถวาดภาพหรือเขียนสมการลงช่องนี้ได้เลยช่องสุดท้ายให้เราจดสรุปเป็นภาษาของตัวเองที่
จด อัน
5 รู้จักใช้คำย่อและสัญลักษณ์เช่นการใช้ลูกศรแทนคำหรือมีการใช้สัญลักษณ์ทับศัพท์ต่างๆสัญลักษณ์เหล่านี้จะทำให้เรารู้ว่าจุดไหนที่เราควรระวังและจุดไหนที่ออกสอบไหนคือส่วนที่ต้องจำต้องจดเลคเชอร์ในห้องควรที่จะใช้คำย่อในแบบที่เราเข้าใจดังนี้ท้ายนะคะ
ซึ่ง ตรง หากต้อง เรา
trick สำคัญเลยคือใช้ปากกาด้ามเดียวในการจดจะได้จดทันค่ะ ถ้าเรามัวเปลี่ยนปากกาหลายสีจะทำให้เราเสียสมาธิและจดไม่ทันนั่นเองทันครูสอนด้วยปากกา
จด
Quantum Smooth ปากกาลูกลื่นที่เขียนลื่นกว่าปากกาเจลหมึกไหลดีไม่มีสะดุดหมึกมี3สีได้แก่แดงดำน้ำเงิน และมีด้ามจับสีพาสเทลสุดน่ารักที่มาพร้อมกับหมึกสีน้ำเงินด้วยนะคะ